สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ดีใจมากเดินทางกลับเมืองไทยเพราะว่าคุณแม่ เสียชีวิต แต่ว่า ไปเจอคุณอิ๋วช่อง On Son On the Way ที่สนามบินสคิปโคอัมสเตอร์ดัม นะคะ ก่อนที่จะมาร่วมงานฌาปนกิจของคุณแม่ แล้วหลังจากฌาปนกิจของคุณแม่เสร็จ ยายอ๋อยก็คือไปปฏิบัติธรรม7วันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม สาขาวัดอัมพวันของหลวงพ่อจรัญที่ขอนแก่น แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญต่างๆ วันนี้ก็เลยเอาบุญมาฝากนะคะ มาบอกบุญ ไปทำบุญใน ทำบุญทอดกฐินที่เขาวางไว้ สวยงามมากอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ วันนั้นก็ ใน7วันนั้นน่ะ เราจะไปปฏิบัติธรรมเต็มที่ แล้วก็ได้ทำบุญ ก็เหมือนเป็นการสร้างความเพียร แล้วก็ ส่งบุญให้กับ แม่ แล้วก็พ่อญาติพี่น้อง แล้วก็ ส่งบุญให้กับ ท่านยม เทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวยายอ๋อยเอง นะคะ ก็ได้สร้างความเพียรทั้ง7วัน เพราะว่าใน7วันนั้นน่ะ จะมี การปฏิบัติ เขาเรียกว่าในการทำวัด4รอบ ต้องตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วก็ไปทำวัดเช้ารอบเช้าสุดก็คือ ตี 4แล้วก็เราสวดมนต์อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เหลือที่2ชั่วโมงก็มีการ เดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิกันจนครบ2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทานอาหารเช้าตอน7โมง ก็จะมีผู้มาบริจาค วันนั้นจะมีผู้บริจาค เนื่องจากเป็นวันเกิดของผู้ผอ.ศูนย์ มีผู้คนมาบริจาคมากมาย ก็ขอให้อนุโมทนาบุญ ขอให้เจ้าภาพทุกท่านก็มีสุขภาพที่แข็งแรง เจริญเติบโต เจริญในทางธรรมและก็ทางโลกนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ เรา ที่ไปผู้ปฏิบัติธรรมก็อิ่มท้อง นะคะ แล้วก็ในการปฏิบัติธรรมครั้งนั้นก็ได้เจอ กัลยาณธรรมคือพี่ต้อที่ผมสีทอง ก็เป็นคู่บัดดี้ไปไหนด้วยกัน ขอบคุณพี่ต้อ ที่เป็นบัดดี้ที่ดีนะคะ ก็ยังคิดถึงเสมอ เราจะ ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันเดินไปชมสถานที่ กวาดวัดอะไรด้วยกันเยอะแยะมากมาย วันนั้น ภาพที่เห็นคือ เป็นวันที่วันเกิดของผอ.ศูนย์ก็จะมีการจัด งานเลี้ยงโดยนิมนต์พระมาทำสังฆทาน มาทำบุญ นะคะวันนั้นเราก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญได้บุญใหญ่ แล้วก็มีกัลยาณมิตรอีกคนหนึ่งคือน้องปุ้ยคนสวยที่ถ่ายรูปกันเมื่อกี้3คน นะคะน้องปุ้ยคนสวยจะเป็นคนบ้านไผ่ ซึ่งเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถ่ายรูปกับพี่ต้อ เป็นไว้เป็นที่ระลึกพี่ต้ออยู่มหาสารคามส่วนยายอ๋อยอยู่ โนนศิลาจังหวัดขอนแก่น ในครั้งนั้นยายอ๋อยก็รู้สึกทำเต็มที่เพราะว่ามีความตั้งใจอันนี้คือเป็นภาพของศูนย์ เวฬุวันนะคะที่ยายอ๋อยไปปฏิบัติธรรม ถือศีล8ซึ่งจะ สวยงามมากบรรยากาศก็ดีมากสถานที่ก็กว้างขวาง แล้วก็เงียบสงบ ไม่มีความน่ากลัวเลย เพราะว่าอยู่7วันอาจจะด้วยเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ยายอ๋อยไม่ได้ฝันเห็น ผีสางนางไม้เลย ก็คือธรรมดา พอเลิกปฏิบัติธรรมก็ราวๆ3 ทุ่มใช่ไหมของแต่ละวัน แล้วก็อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ นอนก็ตื่นอีกตี 3อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นพระจากเมืองจีนนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น ลานธรรมจักร ที่ศูนย์เวฬุวัน ซึ่งก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองนะคะ ในตลอด7วันนั้นมันสร้างความเพียร ให้ ยายอ๋อยอย่างมากเพราะว่า ยายอ๋อย เหมือนสุขภาพก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าแก่แล้ว อันนี้คือน้องปุ้ยที่ถ่ายรูปกับพี่ต้อกับยายอ๋อยนะคะ ที่ยายอ๋อยบอกว่าสุขภาพไม่ดีเพราะแก่แล้วเนื่องจากปวดเอวแล้ว เหมือนเป็นโรคกล้ามเนื้อ สะโพกหนีบเส้นประสาทเวลาเดินนานๆหรือว่าเวลาทำ กิจวัตรเวลาทำ พฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆอ่ะนานๆมันจะมีอาการ อย่างเดินจงกรม นานๆครึ่งชั่วโมงบางทีก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็จะเดินประมาณ 10-20 นาทีแล้วก็ไปนั่งสมาธิ อันนี้คือน่าค่ะมันเหมือน กับเป็นการฝึกเราด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นภาพทำบุญหยอดตู้บริจาคต่างๆก็ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ มีการบริจาคสร้างกุฏิ บริจาค เป็นทุนพระสงฆ์อาพาธพระสงฆ์ป่วยแล้วก็บริจาคทั่วไป แล้วก็บริจาคพิมพ์หนังสือธรรมะ บริจาคอื่นๆได้อ๋อยอาจจะอ่านไม่หมดแต่ก็ทำทุกช่อง ด้วยใจนะคะ เพราะว่าอยากทำบุญ ในเมื่อเราไปปฏิบัติธรรมแล้ว เราก็อยากทำบุญทำทาน อันนี้ก็เป็นภาพที่ทุกท่านที่มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปด ร่วมกันทำบุญกัน แล้วก็รอนั่งฟังเทศน์กันนะคะ นี่ก็จะเป็นหอฉันที่ทุกคนร่วมกันมาทำบุญในครั้งนั้น ซึ่งจะกว้างขวางมาก แล้วก็นิมนต์พระมาทำบุญกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่กราบลาการถือศีลแปดที่ปฏิบัติได้ 7 วัน หลังจากนั้นยายอ๋อยกับพี่ต้อก็ไปกวาดหน้าตรงที่เราพักกัน ซึ่งจะมีใบหญ้าหล่นลงมาเยอะ อันนี้ก็เป็นมือแม่ยายอ๋อย เป็นสองมือแม่ที่สร้างลูกๆขึ้นมานะคะ แม่เป็นคนที่สร้างความอดทนให้ลูก แล้วก็สอนลูกได้ดีมาก ทำให้ลูกๆรักกัน แต่ว่าสัจธรรมของโลกคือ มีเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องจากไปนะคะ เชื่อว่าผลบุญจะนำส่งคุณแม่ไปสวรรค์นะคะ สาธุ ขอให้แม่ไปดีไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะคะ